หกคนดังหน้าเหมือนกันจนแฟนๆทึ่ง ยิ่งตอนยิ้มคือใช่เลย ถ้าไม่เป็นแฝดก็ต้องเป็นญาติแหละ ที่ไหนได้พีคมากพวกเขาแทบไม่รู้จักกันด้วยซ้ำค่ะ คู่ที่หกแม่ทัพกุ้งและมนแคน คู่เหมือนต่างวงการ ที เอฟ ซี ยืนยันว่าเหมือนจริง ตอนดูมนแคนร้องเพลงคือนึกว่าบิ๊กกุ้งถอดเครื่องแบบมาร้องเองกันเลยทำเอามนแคนรีบถ่อมตัวบอกความหล่ออาจจะไม่สูสีสู้ท่านแม่ทัพไม่ได้ แต่เรื่องเสียงเพลงไม่แน่ใจเหมือนกัน ที่แน่ๆทั้งคู่เขาเป็นขวัญใจประชาชน น่ารักจิตใจดีมากๆเลยล่ะค่ะ คู่ที่ห้า ไมค์ภิรมย์พรและรัศมีแขคนนิ่งสุดเป๊ะอย่างกับแฝดคนละฝา เป็นความเหมือนที่แตกต่างอย่างลงตัว มองผ่านๆอาจจะสับสนกันได้ แถมคู่นี้ก็ยังไม่ได้เหมือนกันแค่สองคนนะคะ เพราะยังมีอีกคนที่เขาโครงพิมพ์เดียวกัน นั่นก็คือมอริสเค ช็อตประกาศรางวัลบนเวที ยืนเรียงหน้ากระดานสามคน ไม่งงก็ให้มันรู้กันไปค่ะ
เลยนะคะ
ต่อไปนี้ก็เลิกถามดูเอานะคะว่าเหมือนกันหรือไม่
พี่ไม้อยู่ตรงกลางค่ะพี่ไม้อยู่ตรงกลางค่ะ และจะเห็นนะคะปกติแล้วเราจะเห็นนะคะสามหนุ่มสามมุม อันนี้นะคะสามหนุ่มสามคล้ำค่ะ
ค่ะ
คู่ที่สี่หม่ำจกมกกับหมวดหม่ำเหมือนมากเหมือนกว่าที่มิกลูกชายจะเหมือนพ่อตัวเองซะอีก โดยหมวดหม่ำนั้นมีชื่อจริงว่าจ่าประดิษฐ์แสนสุข ซึ่งปกติพี่แกก็โดนชาวบ้านทักเป็นประจำ นึกว่างานหลักรับราชการงานเสริมรับจ็อบเป็นตลกซะอีก พอเรื่องนี้รู้ถึงหูพี่หม่ำตัวจริงก็รีบวิดีโอคอลหาทันที
ครับสวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับหมวด
อ่าพี่มามสวัสดี
ไม่ใช่มัม
เฮ้ยพี่มามอยู่นี่พี่มาม
มันไม่ใช่
ไปเล่นเรื่องอะไรเนี่ย
ก่อนจะหาโอกาสไปเจอตัวเป็นๆและได้ติดต่อให้มาร่วมงานภาพยนตร์ด้วยกันค่ะ คู่ที่สาม อุ๋งอิงแพทองธารและอิงอุ๋งแพเมืองการ บอกว่าเป็นพี่น้องก็เชื่อสนิทใจเพราะถอดแบบกันมาเลย เหมือนยิ่งกว่าเอมพี่สาวแท้ๆของอุ๋งอิงซะอีก ซึ่งอิงอุ๋งเธอก็ใช้ความเหมือนได้แบบคุ้มมาก กลายเป็นนายกเทียมแห่งสภาทอล์กที่งาน cover ละเอียดยิบจนชาวเน็ตบอกหรือยายอิงเทียมนี่แหละจะเป็นคนต่อสายหา uncle กันนะ ก็ทำเอาฮากันไปที่แน่ๆ เอฟ ซี อยากให้คู่นี้เขามาเจอกันสักครั้ง คงต้องกลายเป็นมีมไปทั่วประเทศเลยล่ะค่ะ คู่ที่สองจันจีและต้นหอมเป็นพี่น้องร่วมวงการที่ไม่ได้เกี่ยวข้องทาง ดี เอ็น เอ แต่ทำเอาหลายคนเข้าใจผิดพอนับวันพี่ต้นหอมก็ดูสวยอ่อนเยาว์เกาหลีเกาใจ ละไม้คล้ายจันจีมากช็อตโพสคลิปเต้นคู่กันจันจีก็ใช้แคปชั่นว่ากาสลองสองปีมูนินมูตาทำเอา เอฟ ซี พากันเห็นด้วยยกใหญ่ แบบนี้มาริโอมีลังเล พร้อมบอกด้วยว่าระวังพี่หอมสวมรอยกอดพี่โอนะคะ ก็สร้างเสียงฮาสนั่นโซเชียลเลยทีเดียวค่ะ คู่ที่หนึ่งพิงพลอยและเอมมาวรรัตน์นึกว่าเราคิดอยู่คนเดียวที่ไหนได้ชาวเน็ตเขาก็คิดเหมือนเรา ว่าพิงพลอยหน้าคล้ายเอมม่าสุดๆ ทั้งรอยยิ้มโครงหน้า ถอดพิมพ์เดียวกันมาเลย จนอยากเห็นพิงพลอยมาเล่นละครเรื่องอังกอร์เวอร์ชันรีเมคซะจริงๆ